แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดเข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับการลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท คลิปนี้มาอัปเดตจากเพจ Facebook ดี จี เอ Thailand นะคะ ได้อัปเดตความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนสำหรับใครที่ต้องการลงทะเบียน สะดวกสุดๆ แนะนำ ห้า ช่องทางเพิ่มเติมในการยืนยันตัวตนเข้าใช้งานแอปทางรัฐ ปลอดภัยชัวร์ แอปทางรัฐพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชนนะคะ รวมบริการภาครัฐกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บริการไว้ในแอปเดียว สะดวกง่ายปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ เช่นเคย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยการใช้งานแอปทางรัฐจึงต้องมีการพิสูจน์และยืนยันตัวตนหรือ เค วาย ซี บนแอปทางรัฐตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยของระบบและข้อมูลส่วนบุคคลเช่นเดียวกับแอปของธนาคารนะคะ ก็สามารถใช้งานแอปทางรัฐได้ทันที ท่านสามารถเลือกวิธีในการสมัครสมาชิกและพิสูจน์ตัวตนเพิ่มเติมได้อีก ห้า ช่องทางนะคะ ช่องทางที่หนึ่ง ยืนยันตัวตนผ่านเคาน์เตอร์ไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศ ยกเว้นไปรษณีย์อนุญาตและร้านไปรษณีย์ ช่องทางที่สอง ยืนยันตัวตนผ่านร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกสาขาทั่วไทย ช่องทางที่สาม ยืนยันตัวตนผ่านตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐ ช่องทางที่สี่ ยืนยันตัวตนผ่านตู้บุญเติม โดยสามารถสมัครได้บริเวณตู้ที่มีกล้องเท่านั้นนะคะ และช่องทางที่ห้า ยืนยันตัวตนผ่านแอปไทยดีนะคะ และหากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชน หรือ จี ซี ซี สายด่วน หนึ่ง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  นะคะ ทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียวง่ายจบครบทุกช่วงวัย สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้งสองระบบ Google Play และ App Store นะคะ อัปเดตแอปทางรัฐกับ ห้า ช่องทางเพิ่มเติมในการยืนยันตัวตนเข้าใช้งานแอปทางรัฐนะคะ อัปเดตล่าสุด สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด